ทดสอบเช็ค one two
ครับผมนะครับยังอยู่กับพวกเราครับผมนะฮะ เราสนุกสนานกันต่อนะครับพี่น้อง มีเวลาถึงเที่ยงคืนเลยทีเดียวครับผมนะครับแล้วเราต่อไปจะสนุกสนานกันแน่นอนครับผมนะฮะ ผมจะรอสักครู่หนึ่งครับผมรอสักครู่หนึ่งนะครับผมขอเวลาสักไม่เกินห้านาทีนะครับ
อ่ะนะครับนะผ่านไปสำหรับน้องแอ้มชลธิชานะครับเดี๋ยวรอบต่อไปเราจะอยู่กับน้องจอมพลนะครับเนาะศิลปินหนุ่มรูปหล่อของเรานะครับนะฮะแล้วก็ จะอยู่ด้วยกันกับน้องนัทนะครับวันนี้นะครับนะฮะ ครับ นะครับนะน้องนัทสักลางนั่นเองนะครับเนาะในวันนี้นะครับ พร้อมกับอาจารย์ดนตรีครับทีมงานหัวเปียกนะครับนะ เออคนมีกิจกรรมแน่นอนนะครับนะ สำหรับท่านไหนที่อยากจะแดนอยากจะสนุกอยากจะมันกับพวกเราต่อนะครับนะยังไม่ไปไหนครับ
ใครต่อครับมีไหมครับ มีไหมอ่ะมาน้องมา มาเดี๋ยวน้องต่อนะครับ
สักครู่เดียวครับผมพี่น้องครับสักครู่เดียวนะครับผมนะฮะไม่นานเกินรอครับเดี๋ยวมาสนุกสนานกันต่อนะครับผมนะฮะ จนถึงเวลาเที่ยงคืนเลยทีเดียวนะครับผม
น้องมาเลยครับ
ท่านที่นะครับ ศิลปินนะครับผมนะฮะ ก็จะถ่ายรูปไว้ได้เลยนะครับผม
ต่อแถวนะครับ ต่อแถวเลยครับใครต่อครับ ใครถ่ายรูปต่อนี้นะครับต่อแถวนี้นะครับ แถวเดียวแถวเดียวครับ แถวเดียว อ่าใช่ครับแถวนี้ครับแถวนี้ครับ แถวนี้นะครับแถวนี้นะครับ ขอแถวเดียวนะครับ ขอแถวเดียวนะครับขอแถวเดียวนะครับ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สักนิดนึงนะครับผมนะฮะท่านใดที่ทำกุญแจนะครับผมคาดว่าจะเป็นกุญแจห้องนะครับผมมี
ถ้าแตกแถวน้องแอมไม่ได้กลับบ้านแน่
ลูกกบสีเขียวนะครับผมอยู่ด้วยนะครับ ผมกรุณาตรวจสอบกระเป๋าด้วยนะครับผม